จัดไปเมนูตามใจปากครับ หมูสับนะครับ หมูสับเฮาสับแล้วเรียบร้อยเนาะ มื้อนี้ใส่เป็นสันในหมูนะครับ สับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ เป็นเครื่องผัดเผ็ดเฮานะครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มีกระเทียม พริกแห้ง แล้วก็พริกไทยนะครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเพิ่มความหอมก็คือใบกระเพรานะครับ กะเพราบ้านเฮานี่แหละ ใส่ทั้งใบทั้งดอกนะครับผม หลังจากที่เฮาตั้งกระทะฮ้อน ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ผัดเครื่องแกงเฮานะครับ ไฟแฮงเนี่ย เบาไฟลงครับพี่น้องผม กระทะฮ้อนแล้วก็ว่าเป็นความเผ็ดจัดไปครับ เสร็จแล้วนะ เราจะปรุงเครื่องเฮาก่อนนะครับ ใส่น้ำลงไปครับ จากนั้นใส่ซอสหอยครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ ประมาณ 1 ช้อนครับ ซีอิ๊วขาวครับพี่น้องผม ช้อนหนึ่งที่กัน ซอสฝาเขียว ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ผงปรุงรสหรือว่ารสดีนะครับ หรือว่าผงชูรส ผงนัวแม่ชู ใส่ลงไปครับ น้ำตาลครับ ใส่ลงไป อันนี้คือซอสผัดเผ็ดของเรานะครับพี่น้องครับ ชิมรสเบิ่งเลยครับอันนี้ เพราะมันฮ้อนแล้ว ชิมรสดูนะครับ รสชาติออกค่อนข้างหวานนะ หวานนิดนึง จากนั้นสิ่งที่เราจะเติมลงไปอีกก็คือซีอิ๊วขาว ประมาณครึ่งช้อนนะครับ มันฮ้อนได้ที่แล้วก็ใส่หมูลงไปครับ หมูสับที่เราสับไว้นี่นะครับ มื้อนี้เป็นเมนูข้าวเจ้าด้วยครับพี่น้องผม หรือว่าข้าวเหนียวก็ได้ครับ การเฮ็ดกับข้าวเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ความนัวความแซ่บก็จัดไปตามที่เฮามักเฮาชอบ อันนี้คือผัดเผ็ดหมูสับนะ ครับ หลังจากที่เฮาคนวัตถุดิบเฮาเข้ากันทั้งเบิดแล้วนะครับ บ่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงหรือว่าเป็นเนื้อสับเนาะ เนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไป เราจะเพิ่มสีสันอีกนิดนึงนะครับ ด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ ใส่ลงไป จึ๊บ แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากที่คนให้เข้ากันได้แล้วนะครับ เข้ากันแล้ว ชิมรสเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม รอบที่สอง การชิมรส ถืกใจเฮายังนะครับ รสชาติได้แล้วนะครับ ถืกใจเฮาแล้ว ความเผ็ด ความเค็ม ความหวานได้แล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปครับผม ใบกะเพราก็ใส่ทั้งใบทั้งดอกครับ ความหอมมันจะอยู่ที่ดอกกะเพรานะครับผม จากนั้นเราก็ผัดครับผม เข้ากัน ใบกะเพราของมันนะครับ นี่ครับ หลังจากได้ประมาณนี้แล้ว ใส่รสชาติความแซ่บความนัวลงไปอีก ด้วยการเติมน้ำปลานะครับ อีกรอบหนึ่ง ใส่ลงไปครับ นิดหน่อยนะครับ เป็นอันว่าผัดเผ็ดนะครับ หมูสับเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดไปครับ เมนูที่เฮามักเฮาชอบ ตัดไปตามใจปากเฮานะครับผม มากินมาแซ่บนำบ้านคนกับข้าว คอนเซ็ปต์ก่อนเด้อครับพี่น้องผม ไปที่ข้าวมาครับ แวะมากินข้าวนำกัน